สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่ 45 ก็เหลืออีก 5 บทจะจบในพระธรรมปฐมกาลแล้ว ในตอนท้ายของปฐมกาลบทที่ 44 เราจะเห็นว่าพี่น้องของโยเซฟก็ยังอยู่ในอียิปต์ อยู่ในสถานการณ์ที่ตรึงเครียดเพราะว่าถ้วยเงินของโยเซฟพบเจอที่กระสอบข้าวของเบนยามิน และก็พวกพี่ๆก็ขอร้องให้ปล่อยตัวเบนยามินกลับไปที่แผ่นดินคานาอัน ในบทที่ 45 โยเซฟก็ได้เห็นถึงความรักของพี่น้องที่รักซึ่งกันและกัน โยเซฟจึงเผยตนเองให้พี่น้องได้รู้ โยเซฟก็ร้องไห้จงเสียงดังมาก คนในอียิปต์ก็ได้ยินจนไปถึงราชสำนักของฟาโรห์ก็ได้ยิน โยเซฟบอกกับพี่น้องว่าฉันคือโยเซฟ พ่อของฉันสบายดีไหม ถามกับพวกพี่ๆ พวกพี่น้องก็ตกใจ กลัว พี่ๆก็คิดว่าฉันทำสิ่งที่ไม่ดีกับโยเซฟไว้ จับเขาทำร้ายเขาขายเขาไปที่ประเทศอียิปต์ เวลานี้เขาก็ตกใจกลัว โยเซฟคงจะจับเราเป็นทาสในอียิปต์แน่เลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราได้เห็นก็คือโยเซฟบอกกับพี่ชายบอกกับน้องของเขาว่าให้เข้ามาใกล้ฉันให้เข้ามาใกล้โยเซฟและพี่ๆก็เข้ามาใกล้โยเซฟโยเซฟก็เล่าให้ฟังว่าฉันคือโยเซฟน้องชายของพี่ ที่พวกพี่ได้ขายน้องคนนี้มาที่ประเทศอียิปต์แต่เดี๋ยวนี้อย่าเสียใจอย่ากลัวอย่าโกรธอย่าโทษตัวเองเพราะที่ขายฉันมาที่นี่ เพราะพระเจ้าทรงใช้ฉันมาก่อนพี่เพื่อที่จะได้ช่วยชีวิตของพวกพี่ๆและครอบครัวไว้ เหลืออีก5ปีแห่งการกันดารอาหารเพราะผ่านไปแค่2ปีเท่านั้นเหลืออีก5ปีไม่มีการไถนาไม่มีการเก็บเกี่ยวเพราะเป็น5ปี แห่งการกันดารอาหาร โยเซฟก็บอกกับพี่น้องว่าให้ไปรับยาโคบผู้ซึ่งเป็นบิดามาที่ประเทศอียิปต์ให้อยู่ในดินแดนโกเชนในอียิปต์โยเซฟจะเลี้ยงดูพ่อที่นั่นโยเซฟก็กอดน้องชายคนสุดท้องแล้วร้องไห้โยเซฟก็จูบผู้พี่ทั้งหลายแล้วก็ร้องไห้ต่างก็นั่งคุยกันสนทนากัน ข่าวที่ว่าโยเซฟนะครับจะพาครอบครัวย้ายมาที่ประเทศอียิปต์เรื่องนี้ก็ไปถึงราชสำนักนะครับราชวังของฟาโรห์ ฟาโรห์กับข้าราชการทุกคนต่างก็ดีใจและก็พากันยินดีว่าโอ้ ยินดีกับโยเซฟนะที่ได้พาครอบครัวมาที่อียิปต์ฟาโรห์ก็รับสั่งโยเซฟว่าให้บอกกับพี่น้องของท่านว่าเอาของบรรทุกบนหลังสัตว์กลับไปดินแดนคานาอัน พาบิดาและครอบครัวของเจ้ามาหาเรา เราจะประทานสิ่งที่ดีที่สุดในประเทศอียิปต์ให้กับเจ้า และจะเอารถจากดินแดนอียิปต์ไปรับเด็กเล็กๆภรรยาของพี่น้องของเจ้ามาที่อียิปต์ โยเซฟก็จัดรถให้กับพี่น้องตามคำสั่งของฟาโรห์ พร้อมกับให้เสบียงอาหารไว้รับประทานตามทาง โยเซฟให้เสื้อคนละชุดกับพี่น้องแต่ให้เงินแก่เบนยามิน300แผ่น และก็เสื้ออีก5ชุดเพราะเป็นน้องคนสุดท้องที่โยเซฟรักมาก โยเซฟฝากของไปให้กับพ่อของเขานั่นก็คือลา10ตัวบรรทุกของดีที่สุดในประเทศอียิปต์ลาเมียอีก10ตัวบรรทุกข้าวขนมปังเสบียงอาหารไว้รับประทานตามทางโยเซฟก็ส่งพี่น้องไป และก็สั่งว่าอย่าทะเลาะกันตามทาง พี่น้องก็พากันออกจากอียิปต์ ไปดินแดนคานาอันไปหายาโคบผู้ซึ่งเป็นบิดาของเขาทั้งหลาย แล้วก็พี่น้องของโยเซฟก็บอกกับยาโคบเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอียิปต์ให้กับยาโคบผู้ซึ่งเป็นบิดาของเขาทั้งหลายฟัง บอกว่าโยเซฟยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายเป็นผู้ครองดินแดนอียิปต์ทั้งหมดเลย ยาโคบก็งง และไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกๆเล่าให้ฟัง เมื่อยาโคบไม่เชื่อนะครับในสิ่งที่ลูกๆเล่าให้ฟังยาโคบได้เห็นรถที่โยเซฟส่งมารับท่าน ยาโคบจึงเชื่อ ยาโคบบอกว่าเขาอิ่มใจแล้ว โยเซฟลูกพ่อยังไม่ตายและก็บอกต่อไปอีกว่าพ่อจะได้เห็นลูกก่อนพ่อตาย ข้อคิดที่ได้รับจากปฐมกาลบทที่ 45 มีอยู่ 2 ข้อด้วยกันข้อที่ 1 คืออะไรครับ 1 คือจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ ชีวิตของโยเซฟไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของพี่ชายไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของพี่ที่ทำแบบนี้กับเขาคือจับเขาขายไปที่ประเทศอียิปต์ แต่โยเซฟบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงใช้เขาไปที่ประเทศอียิปต์ไปช่วยเหลือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากให้กับคนในอียิปต์และเพื่อเตรียมสิ่งที่ดีไว้สำหรับครอบครัวของเขา โยเซฟถูกทอดทิ้งถูกลักพาตัวถูกขายเป็นทาสและถูกขังคุก แม้พวกพี่ชายก็คิดไม่ดีกับโยเซฟแต่ชีวิตของโยเซฟนั้นยังให้อภัยและแบ่งทรัพย์สิ่งของให้กับพวกเขา โยเซฟมีชีวิตที่ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีโยเซฟพบเจอกับสิ่งที่เลวร้ายพบเจอกับสิ่งที่ดีแต่โยเซฟไม่เคยลืมพระคุณของพระเจ้าคือการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีในการดำเนินชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักบางครั้งเราเจอกับสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาในชีวิตเราเจอกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเราเราเจอกับสิ่งที่ดีเราเจอกับความเสียใจการร้องไห้ความเจ็บปวด เครียดหรือดีใจมีความสุขจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีทุกสถานการณ์ทุกที่ ที่เราพบเจอ และเมื่อเราขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีแล้วทำให้เรามีกำลังที่มาจากองค์ผู้เป็นเจ้าในทุกๆวัน อย่างที่สองแล้วก็คือจงมีความเชื่อในพระเจ้า ปฐมกาลบทที่ 45 ข้อที่ 26 กล่าวว่ายาโคบไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกๆเล่าให้ฟัง นะครับจนกว่าเขาจะได้เห็นรถที่โยเซฟสั่งมารับท่าน ยาโคบไม่เห็นหลักฐาน เขาไม่เชื่อ เขาเชื่อก็ต่อเมื่อเจอหลักฐานที่ชัดเจนนั่นก็คือรถที่โยเซฟส่งมารับยาโคบ ในยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 25 มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ชื่อว่าโทมัส หลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วโทมัสไม่ยอมเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย จนกว่าเขาจะได้เห็นรอยตะปูและเอามือแยงเข้าไปในสีข้างของพระองค์ถึงเชื่อ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสกับโทมัสว่า เพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราเชื่อก็เป็นสุขคนที่ไม่เห็นพระเยซูคริสต์เชื่อและวางใจผู้นั้นก็เป็นสุขผู้นั้นก็มีสันติสุข สิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังบอกกับเราก็คือว่าจงมีความเชื่อในพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ในพระเจ้าและเราเชื่อเสมอว่าพระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่รักพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีและจงเชื่อในพระเจ้าทุกวิถีทางในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำ ข้าไป